อืม เออ อร่อยดีทำไมให้ลูกชิ้นลูกเดียวเองวะ อ๋อให้สองลูกเหลือเนื้อเปื่อยมา อืม เออ เปิดรายการเที่ยวรอบโลกไหม ไปเที่ยวรอบโลก แต่ก็ไปกินอาหารไทยรอบโลกเหมือนกัน ลูกชิ้นน้อย อืม ใจร้ายกับฉันจังเลยร้านเนี้ย ให้ลูกชิ้นน้อย เธอคิดถึงคนอื่นอะ ที่อยู่ตรงข้างฉันอะ เขามากับเพื่อนสามสี่คน ฉันไม่มีเพื่อน แต่ฉันมีคุยกับพวกเธอพันคน เพราะอันเนี้ย ฉันเหงาไง เธอเข้าใจไหม ฉันไม่มีเพื่อนมากินข้าว ฉันก็คุยกับพวกเธอนี่แหละ เออ เขาพูดอะไรไม่รู้ ช่องแช้งช่องแช้งอยู่ หนวกหูชิบป่งเลย โอ้ย ตั้งแต่อยู่ในลิฟต์แล้ว จักไม่ยัก เมาส์มอยร้อยแปดประการมากเลย เสียงข้างๆฉันเนี่ยหนวกหูยายสองคนเนี่ย กินเสร็จก็ไม่ไปสักที อืม คนอื่นเขามีเพื่อนไปเมาส์ไง ฉันไม่มี ฉันเมาส์กับพวกเธอนี่แหละ อืม อืม ถูกไหม ฉันได้คุยพันคน เขาคุยแค่สองคนสามคนนะโต๊ะ อืม ฉันเพิ่งรู้นะเธอว่าฝรั่งพูดเสียงดังกว่าฉันอีก อยู่ในลิฟต์เมื่อกี้เหมือนมันตะโกนใส่กัน ยืนอยู่หน้าติดกันนะ แต่พูดเสียงดังอ่ะ ฉันคิดว่าเสียงฉันเสียงดังคนเดียว ที่ไหนได้เขาเสียงดังกว่าฉันอีก อืม
I actually
ฉันนัดเขาบ่ายโมงอ่ะ
Like,
ขอเลทครึ่งชั่วโมงแล้วกัน เพราะว่ากินข้าวอยู่
Yeah. You're honestly, the two of you are great shopping. You've been here and you don't know, and she just got here and she's like,
เออ ข้าวคือแข็งค่ะล่ะ ต้องใส่น้ำน้อยอ่ะ ข้าวหอมมะลินะ แต่น่าจะใส่น้ำน้อยป่ะ ข้าวเก่าไหมอ่ะ ทำไมแข็งจัง
Or go to Lunch Art. She would, she would chat up a storm. Oh yeah.
How to รักตัวเองหน่อยแม่ รักตัวเองนะ อันดับหนึ่ง ทำสุขภาพให้ดีก่อน อันดับสองหาความรู้เพิ่ม อันดับสามก็พอได้ความรู้ปุ๊บ ทำตัวให้สวยเข้าไว้ อืม ก็ อืม กระเด็นออกจากปากค่ะ ถ้าผู้ชายมาจีบก็ต้องเลือกก่อน ว่าผู้ชายดีไม่ดี เข้าใจปะ แต่ก็อย่าเลือกเยอะนะ เดี๋ยวไม่ได้ เลือกพอประมาณ แล้วก็คบ คบดู มันไม่ดีก็เลิก หาเอาใหม่ คบ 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 คบดู คบอะ สมมติว่าเราชอบเขาใช่ไหม ตกลงคบกันเป็นแฟน คบดูก่อน มันดีค่อยคบต่อ มันไม่ดีก็เลิกคบ อืม อย่าเสียเวลานาน หาเอาใหม่จนกว่าจะได้ดี อืม ไหนอะเมื่อกี้บอกอะไร ไหนอะไรพี่ต้องโพสต์โพสอะเมื่อกี้ไม่เห็นเลย เขียนว่าอะไร เช้าแล้วเหรอแม่ ยังไม่เช้า ฉันก็ลืมแล้วมันช้าหรือมันเร็วกว่า ฉันก็ลืมแล้วเนี่ย เธอพูดให้ฉันสับสนเนี่ย ตอนนี้วันที่สอง ของเธอก็วันที่สามแล้วใช่ไหม ถูกปะ ถูกไหม ของเธอวันที่สามใช่ไหม ถูกปะ ตอบดิ ที่เนี่ยวันที่สองอยู่ เออ ถูกปะ มันช้า โอเค เท่ากับว่า อันเนี้ยช้ากว่า สิบสอง สิบเอ็ดหรือสิบสองชั่วโมงนี่แหละ อืม อืม ที่อเมริกาช้ากว่า เพราะว่าตอนนี้บ่ายโมง อีกสองนาทีบ่ายโมง อืม เออ อีกสอีกสามนาทีเที่ยงคืนแล้วของแม่ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ขอเธอพูดจนฉันสับสนไหม บ่ายโมงของเธอจะเที่ยงคืน ของเธอจะเป็นวันที่สามแล้ว อืม ของฉันยังเป็นวันที่สองอยู่ อืม เดี๋ยวถามแน่เริ่มสับสนแล้วเนี่ย โอ้ เขาสั่งผัดกะเพราใหญ่มากเลย เขาฉลาดกว่าฉันแล้วเนี่ย เขาสั่งผัดกะเพรากิน เค็มไปหน่อย โอ้ยเริ่มอิ่มแล้ว มีหน้าแหละ ฉันสั่งข้าวเหนียวมะม่วง เขาบอกพี่กินให้หมดก่อนไหม แล้วพี่ค่อยสั่ง เออจริงของเขาอ่ะ อืม อาหารแพงไหมแพงอะ หมดได้แล้วสามพันอ่ะ อากาศดี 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 อากาศดีกว่าบ้านเราอ่ะ มันไม่ร้อนอ่ะ แดดออกนะแต่มันไม่ร้อนอ่ะ อืม ใครที่แบบ ไขมันเยอะเหมาะมาอยู่นี่นะ เพราะว่า น่าจะไม่หนาว อืม อือฮึ หมดถึงร้อยไหม เกือบถึงนะ น่าจะประมาณร้อยกว่า เขาก็ซื้อต้นทุนสูงไงเข้าใจปะ ต้นทุนทุกอย่างอันเนี้ยมันสูงมันก็ต้องขายตามราคามันแหละ ค่าเงินเขาก็สูงกว่าเราไง เราเลยรู้สึกแพงเพราะว่า ค่าเงินเขาเยอะกว่า เรา
I was like, great, give me right now.
คิดออกไหม ค่า เงินเรามัน
Yeah, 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 yeah.
มันถูก เราก็เลยรู้สึกแพงอะ ค่าจ้างพนักงานแพงนะเธอ บางคนได้เป็นแสนนะเดือนหนึ่งอะ อืม แต่ว่าค่าครองชีพก็สูงนะ ค่ากินอยู่ค่าใช้จ่ายค่าเช่าค่าอะไรอะ สูงตามหมด จะว่าเห็นเขาบอกว่าถ้ามาทำงานที่อเมริกาทำสามปีอะกลับประเทศไทยก็ซื้อบ้านซื้อรถอะไรได้เรียบร้อยละ ถ้าเก็บเงินเก่งๆอะ ก็รวย โค้ชบอกว่าพี่ต้องเหมือนแม่ปุยเลยไลฟ์ทั้งวัน อืม พี่ต้องเขาก็เหงาไงเธอเขาก็อยากคุยกับพวกเธอเขาก็มี เอฟ ซี ของเขาอะ
Yeah.
TikTok ป้าของพี่ต้องหรือ ไอ จี บอกพี่ต้องไลฟ์ TikTok ดิ แลกของขวัญเนี่ย อืม ต้องไลฟ์ TikTok หรือ ไอ จี เจ๊กินระวังอ้วนเด้อรุ่นนี้ไม่ต้องระวังละ มันอ้วนเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องระวังอะไรทั้งนั้น
I would, yes.
เธอตอนนี้ฉันจะพูดให้เธอฟังอ่ะฉันแสบหูมากเลยทั้งซ้ายทั้งขวา
You get really lucky. Really lucky.
เนาะ ขอเป๊ปซี่หน่อยดิ สั่งแข็งด้วย เป๊ปซี่กับน้ำแข็ง
อ๋อมีแต่โค้ก
ได้
Yeah.
อืม
No.
ใช่ไหม ฉันเหมือนเสียงจักรจั่นร้องอ่ะ รู้สึกเหมือนอยู่บ้านนอกแล้วจักรจั่นร้องอ่ะหนวกหูมากเลย
Yeah, yeah, yeah.
จริงมันจ้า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 อย่างเงี้ย แล้วเขาพูดภาษาอังกฤษไงพอมันผสมกันมันเหมือนเสียงจักรจั่นเลย อืม
I think so. Yes.
ยายสองคนอยู่ข้างๆหูฉันนี่ก็บ่ไปจักเทื่อจักเว้าหยังกัน
Oh my God, yes.
ว่าแม่นมาตลาดสดเอาโลดเฮ้ยมานิวยอร์กเด้เหมือนมาตลาดสดยังไงไม่รู้ ดังกว่าอยู่ในตลาดอีก โอ้ยบ่ไหวหนวกหู เออ เออ อีหลีเจอเสียงจักจั่น
Hadestown.
เขาก็หมักอาหารไทยเลยเธอ เต็มทุกโต๊ะ เปิดร้านอาหารที่นี่ดีกว่าเต็มทุกโต๊ะเลย
You were front row for Hamilton. That is unheard of.
ยายสองคนนี่อกหักบ่คือปรึกษาหัวใจกันโดนแท้
I always tell my mom. I always tell my mom, and
แสบแก้วหูขนาด
I'm like, no, it's not worth it. I hurt, but it was worth every second. I saw the sweat on her skin.
ฟลอริดามีอะไรฟลอริดา
Gorgeous human.
ฟลอริดาไมอามี่อะเหรอ
ครับ
น้อง
Oh wow.
ข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วงมันงอมไหมมันสุกหรือยัง
สุกแล้วหวานหวานอยู่
หวานอยู่ใช่ไหมเธอรู้ได้ไงเธอแอบชิม
หน้าหวาน ไม่หน้าหวานอยู่แล้วหน้าช่วงเนี้ย
เหรอ
แต่ถ้าเป็นหน้าเย็นอะมันจะเปรี้ยวมันจะไม่อร่อย
มะม่วงอะไรน้ำดอกไม้
มะม่วงเหลืองๆอะพี่มะม่วงสุกอะแต่มาจากประเทศอะไรไม่รู้น่าจะพวกเม็กซิโกมั้ง
เอา มาจากประเทศอะไรไม่ใช่ไทยเหรอ
ไม่
มันไม่ใช่ไทยมันก็ไม่อร่อยเลย
อร่อย
อร่อยเหรอ
หวานเหมือนกัน
Yes.
อืม
Yeah.
ฉันเคยกินมะม่วงแอฟริกามันขิวมากเลยเธอลูกใหญ่ๆนะขิวมากเลยกลิ่นมันฉุนไง
I know someone that's at that.
เหลืองสวยนะแต่เวลากินเข้าไปโอ้โหฉุนมากเลยอืมอืม
Yeah.
ฉันเริ่มปวดหัว
She goes to London when?
ขิวคืออะไรแม่กลิ่นมันจะฉุนๆนะบอกไม่ถูกอ่ะภาษาอีสานเขาเรียกขิวอ่ะเธอเข้าใจไหมมันกลิ่นมันไม่ได้หอมอ่ะจะบอกไงวะเธอเคยได้กินกลิ่นกลิ่นเต่าคนไหมมันจะคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะมันขิวๆอ่ะบอกไม่ถูกกลิ่นเต่ามันไม่มันก็มันไม่ได้เหม็นเนี่ยมันขิวอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะฉันก็ยังไม่เข้าใจคำว่าฉุนฉุนก็ไม่ใช่นะฉุนเออฉันก็มันเป็นทับศัพท์อ่ะมันขิวอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะเข้าใจไหมไม่ใช่เหม็นเขียว จะบอกว่ายังไงอะ แต่จะต้องดมดมอะกลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นเฉพาะเขาเรียกว่าขิว แต่ถ้าเหม็น เหม็นน่ะ เหม็นหรือว่าเหม็นเขียวอะขมคอก็อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ เหมือนกลิ่นเหมือนน้ำมันเครื่องอะถ้าน้ำมันเครื่องภาษาไทยเขาเรียกฉุนใช่ไหม มันหืนดา ไม่ใช่ จะพูดว่าไงวะ เออเดี๋ยวฉันไปหาคำศัพท์มาบอกแล้วกันนะมันขิวอะ
มะม่วงตอนนี้ได้อยู่แต่ถ้าจะให้มันหวานจริงๆอ่ะต้องหน้าร้อน summer นะ
ให้พี่บินมาที่นี่ตอน summer มากินใช่ไหมเพราะพี่อยู่ที่ไทย
อ๋อเหรอเอานี่มาจากไทยเหรอครับเนี่ย
อืม
มาเที่ยวกี่วันเนี่ย
คือคือ คือตอนนี้ยังไม่กินใช่ไหมเดี๋ยวให้ summer บินมากิน
ฮะ
โอเคเจอกัน
summer มาใหม่อ่ะ
เออ summer มาใหม่
มาใหม่
เดี๋ยวค่อยสั่ง
พูดจริงไหม บินบ่อยฮะ
<laughs> จำหน้าได้ปะล่ะ
ไม่ได้
เอออยู่ถึง summer ไหมล่ะเธอ
ฮะ
อยู่ถึง summer ไหมล่ะ ถ้าอยู่ถึงจะบินมา
เดี๋ยวก็กลับไทยจันทร์นี้เนี่ย
อ้าวเธอกลับมาจันทร์เหรอ
ได้
บ้านอยู่ไหนอะ
พักอยู่กรุงเทพ
หรอ โอเค เดี๋ยวบินมาตอน summer มากินข้าวเหนียวมะม่วง
You need to go back.
ตอนนี้มะม่วงยังไม่สุก <laughs> เขาบอกยังไม่สุกดี เดี๋ยว summer มะม่วงสุกค่อยมากิน <laughs> เนาะ แม่ไม่จ้างล่ามหรอกไม่จ้างหรอก เสียเวลา ฉันไปไหนจะไม่เคยจ้างล่ามเลยเธอ ฉันก็พูดของฉันไปอย่างนี้แหละ อืมไม่เห็นมีใครจะว่าฉันเลย พูดผิดพูดถูกไม่เป็นไรหรอก เขารู้เรื่อง อืม อืม ไม่จ้างล่ามและก็ไม่ไปกับทัวร์ เพราะว่า ขี้เกียจทำตามกฎเหนื่อยขี้เกียจตื่น <laughs> เคยไปกับทัวร์ตอนนู้นนะมา ตื่นเช้าเกินยังไม่ได้นอนเลย อืม เธอเข้าใจไหม อืม แต่มีข้อเสียอยู่ ว่าเที่ยวไม่ครบ ข้อเสีย ถ้าไม่ได้ไปกับทัวร์คือว่า ไปไปเที่ยวไม่ครบ เพราะว่ามันจะเกิดความขี้เกียจไง พอเจอที่นอนนิ่มๆก็จะนอนไง เหมือนไม่ได้เที่ยว แต่ถ้าไปกับทัวร์เราต้องไปตามเขาไง เข้าใจปะ เขานัดเวลาไหนก็ต้องไปเวลานั้นอ่ะ อืม เกือบพุ่งโชว์ชะโงก จริง โคตรชะโงกเลยอ่ะ ฉันจำได้เลย ลงรถ ลงรถบัสแป๊บเดียววิ่งขึ้นรถอีกแล้ว อะไรวะ ยังไม่ได้ทันเดินอะไรเลย อืม เธออย่าพูดทัวร์ชะโงก ฉันขำแต่ฉันสำลัก เออ ฉันเคยไปกับทัวร์แล้วฉันเข็ดแล้วฉันไม่ไปกับทัวร์เลยอะ อืม ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะดี อุ๊ย ใครให้อะไรเนี่ย สวยอะ ไปกับทัวร์ดี แต่ว่ามันไม่ดีที่ตัวเรานี่แหละ <chuckles> เพราะตัวเราแบบว่า รักอิสระไง อยากไปแบบ อยากไปไหนก็ไปอ่ะ เธอเข้าใจไหม อืม แม่ไปกับเพื่อน ไปคนเดียวบอกว่าไปคนเดียว และอีกอย่างหนึ่งเวลาไปกับทัวร์เวลาเราซื้อทัวร์ใช่ปะ ถ้าจองโรงแรมดีๆอ่ะมันก็จะแพงมากอะ ฉันก็เลยคิดว่าโอเคฉันเอาเงินนั้นไปจองโรงแรมดีๆนอนดีกว่า เดี๋ยวฉันก็ไปตามฉันอ่ะ เดี๋ยวนี้มันดีไงมันมีรถแกร็บสมัยก่อนมันไม่มีไงเธอต้องกางแผนที่ไง ต้องจองรถล่วงหน้าล่วงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้มันมี Uber เรากดได้เราอยากไปไหนเราก็กดกดกดเอาอะกดให้ถูกพอ อืม แม่มีคนบอกว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่บนโลกเราจริงแต่ไม่ได้อยู่ประเทศไทย ไม่รู้เนี่ย ไม่เคยเห็นเหมือนกัน แต่ฉันเชื่อว่ามีอยู่ อืม น่าจะมีแหละ ฉันว่าน่ามีแหละอืมความเชื่อส่วนตัวนะเนี่ยน่าจะมีอ่ะอืม ต้องมีอยู่แล้วล่ะ อืมแค่เราไม่รู้เฉย แค่เขาอาจจะแฝงอะแฝงเป็นมิสยูนิเวิร์สมาหรือแฝงเป็น พระเอกดารามาอะไรเงี้ย จะแฝงเป็นแบบ อะไรอะ แฝงแฝงเป็นคนรวยที่สุดในโลกมาอะไรเงี้ยหรือเปล่า เป็นได้หมดอะ แม่เคยคุยกับมนุษย์ต่างดาวไหม ไม่เคยนะแต่ถ้าฝันนะเคย เคยฝัน ฝันว่าไปอ่ะเคย แต่ว่าคุยจริงๆอ่ะไม่เคยแต่ฝันนะเคยเคยบ่อยละ อือหือ แผ่นดินไหวเป็นอิสราเบล อ๋อแฟนคลับอิสราเบลจำได้ ฉันหวังว่าคุณจะปลอดภัยในอนาคตเออ thank you ลูกปลอดภัยดี พี่เฟยเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวพี่เฟยเขาเป็น gen เดียวกับแม่ <laughs> หรือเปล่า พี่เฟยอะ Gen Z หรือ Gen Y อะ